โอเคเนาะ
ไทยบ้านนอกไปอยู่ไกลเหลือเกิน
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับและช่องนุกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้ลุงพลนะครับ หลังจากที่กลับมานะฮะ คงมีเรื่องแถลงนะครับ
เข้าทางไหนเนาะ
คนในบ้านนะไม่ใช่คนบ้านนอกเลยไม่ใช่ไทยบ้านนอก
มานี่
แทรกเลย
ขามันลง
กดขาลง นี่เอาไปหน้าแม่น้องมาต่อย
ข้างหน้าก็ทำต่ำ
เอาเอารถขามันมา
ครับผม
ขาลง เนี่ยที่ของนายเนี่ย
นี่ ที่ไทยบ้านนอกเดินแทรกเข้าตรงระหว่างกับตันตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้ได้
เอาเอาขามันหุบเข้าไปก่อนนั่นน่ะ เอาปรับระดับลงพี่ ปรับขามันลง
มันมันได้อยู่ครับ
อ่าได้อยู่แล้ว
ได้อยู่บอกพี่
โอเคโอเคครับ
พวกเจ้าถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
ถ่ายคลิป
ทั้งสองครับ
ทำไมพวกเราไม่ถ่ายคลิปกัน
ทั้งสองนะ
ไลฟ์สดไปแล้วใครจะมาดูคลิป ก็ลงสิครับก็ยังไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
อ่า อ่ะกัปตันลงให้หน่อย
ครับเดี๋ยว ทุกคนยังไม่พร้อม
ลงแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โอเคนะครับท่านเนาะ
เอาลงไลฟ์นะครับ
อันนี้ลงไลฟ์
สดก็ถ่ายคลิปไปมันก็ไม่มีความหมาย
อืม
เพราะทุกคนดูไลฟ์สดหมดแล้วก็จะไม่ย้อนกลับมาดูเพราะคลิปมันย้อนดูได้ อันไหนที่มันขาดตกบกพร่องหรือว่าเราไม่ได้คุยกันเนี่ย ถ้าไลฟ์สดผ่านแล้วมันจะผ่านไปเลยมันใครจะดูทีเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวรอดูคลิป
เราดูข่าวไม่เกินห้านาทีแล้วก็เบื่อ
ของของใครนี่
โอเคนะครับทุกท่านเนาะผม
รอดูคลิปนะ
ขออนุญาตลงคลิป
ก็อยู่ประมาณแปดนาทีเก้านาที
ให้ลง
เพื่อให้ลงไลฟ์ทั้งหมดนะครับ
ลงไลฟ์ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้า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 ทำคลิปปุ๊บเนี่ย พอคุยเสร็จพวกเราก็
ใครเร็วใครได้
เลยอ๋อนั่น ผมไม่คิดว่าไม่ไปแย่งกันดีกว่า อยู่ด้วยกันใครอยากดูช่องไหนเขาก็ดูนะเขาเคยดูช่องไหนเขาก็ดูช่องนั้น
ครับผม
ครับ
โอเคลงแล้ว
ไหนใครมีคำถามมั้ง กดเลยครับกดเลยจะได้ครบแปดนาทีกดเลย ถ้าถามประเด็นเฉยๆไม่เกินสามนาทีก็หมด อ่า ไหนใครมีประเด็นถามผมบ้าง เตรียมมาบ้างใครเตรียมมาบ้าง
ใครกดลงอ่ะ
ลุงให้ลง
ยกมือหน่อยใครมีประเด็นถามบ้าง
ลุงไปใช้มาครับ
เขาไม่ลง
ลุงให้ลงไลฟ์
ไลฟ์กันอยู่ไลฟ์อะไรก็ลง
ลุงไม่ได้ยินหรอลุงบอกให้
ลุงไม่ให้ไลฟ์
สัมภากรพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เดิน
ไปเรื่องการเสียภาษี
ไปดูไป
ประจำปี
ลุงจิมไปดูไปลุงสั่งให้ลุง
ส่วนภาษี รายได้ ของ YouTube ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ ให้ยื่นก่อนเดือนกันยายนของปีนี้ของปี หกสี่ นะครับ YouTube ต้องเสียภาษีนะครับ แต่ก็จะมีขีดรายได้อันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเขาจะตั้งกฎไว้ที่เท่าไหร่ ถึงจะเสียภาษีรายได้นะครับ แต่เขาบอกว่าให้ยื่นก่อนเดือนกันยา สิ้นเดือนกันยาปีนี้ครับ นะก็อีกเดือนหนึ่งเนาะ
แล้วที่ยื่นไปแล้วไหนในโทรศัพท์
ยื่นแล้วเหรอพี่ยื่นแล้วเหรอ
ที่ยื่นไปในโทรศัพท์ที่พี่หนิง
อ๋อของพี่เขายื่นหรือเปล่า
ตัวนี้
อ๋อ
มันไรไรไทย
ของ YouTube นะผมบอกว่าของ YouTube นะ
คนละอย่างใช่ไหมพี่หนิง
อัดเป็นคลิป
ตอนนี้ผมก็ได้ไปที่สรรพากรนะครับสรรพากร อ่าพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นสรรพากรที่ ที่ผมเคยไปยื่นหนังสือหารือนะครับ กับทนายรัชพลนะครับสิริสาครนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านทำงานด้าน การเสียภาษีนะครับ ท่านได้ให้ความช่วยเหลือนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ให้คำแนะนำต่างๆ ในการ ยื่นเสียภาษีประจำปีไม่ว่าจะเรื่องการแสดงเรื่องอะไรของผมทุกอย่าง รายได้ของปีหกสามนะครับ วันนี้ผมได้ไปเสียภาษีนะครับ ให้กับ ประเทศนะครับ ประเทศชาติเรานะครับ ประเทศไทยเรานี่นะครับ เขาเรียกว่าประเทศเนาะภาษีให้กับประเทศนะครับ เป็นเงิน ที่เปิดรับบริจาคนะครับ ทำพื้นนะครับ พื้นศาลาสำนักสงฆ์นะครับภูหลวงเวฬุวันนะครับ เงิน ที่เปิดบัญชีนะครับแปดแสนกว่าบาทนะครับ ก็ได้ ลงมือสร้างพื้นศาลาเรียบร้อยนะครับ เงินได้เบิกเบิกมาหมดแล้วนะครับ ได้ลงมือลงแรงทำหมดแล้วนะครับ ส่วนเงินที่เหลือนะครับ เหลือจาก เหลือจากสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ เป็นเงินทั้งหมดประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ที่เหลือจากการสร้างนะครับ ถามว่ามันเกินไปจากไหนนะครับ มันเกินไปจากก็มีส่วนที่ เอฟ ซี ที่เขาส่งมาให้ที่บ้านนะครับ ที่ผ่านยูทูบเบอร์แล้วไม่ให้ผมนะครับ ประมาณหกหมื่นกว่าบาท นะครับ ก็เหลือจากที่เบิกออกมาจากบัญชีแปดแสนกว่าบาท ก็เหลืออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ก็รวมกันแล้วประมาณเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็คือเอามาคำนวณ กับบัญชีเปิดรับบริจาคสร้างปู่ปาริจิตนาคราช เงินประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ สร้างปู่ปาริจิตนะครับ ก็รวมสองบัญชีนี้นะครับ วันนี้รวมสองบัญชีทั้งหมด ที่ผมจะต้องไปเสียภาษีนะครับ หลังจากที่สรรพากรนะครับสำนักงานใหญ่สรรพากร นะครับ ที่กรุงเทพนะครับเขาหารือกันเสร็จเรียบร้อย วันนี้ผมได้ไปยื่นเสียภาษีนะครับ เป็นการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ กงดเก้าสิบนะครับ อันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ เป็นตัวเลขหกหลัก ตัวเลขผมไม่เปิดเผยนะครับ
หกหลักเลย
หกหลักครับ ไม่น้อยนะครับ ถือว่าไม่น้อย
เยอะมาก
นะ
สักแสน
ทีแรกก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ทำ YouTube ก็ อย่าอย่าเพิ่งใช้หมดเด้อ <laughs> เอาเผื่อใจไว้บ้างนะเผื่อไว้เสียภาษีบ้าง
มันไม่ มันไม่มีให้ใช้นี่เด้
มันไม่มีให้ใช้ครับ
นะเพราะว่าการการที่เราทำ
มันน้อยครับ
YouTube ใช่ไหมครับ เราจะมีบัญชีมันผูกกับ
อืมไม่ถึงหมื่นกว่า
YouTube อยู่ใช่ไหมมันจะมีเงินเข้าเงินออกทำให้เขาเช็คได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้เก็บบ้างนะจ๊ะ
จ้ะ
ลุงชายผมโดนแล้วหมื่นหนึ่ง
จะเก็บเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ายังไม่ได้เลย
ทีนี้นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็ประเด็นมีว่าเงินที่เหลือนะครับ
ค่าภาษี
ของบัญชีสร้างปู่นะครับ จะทำยังไงนะครับ เงินที่เหลือจากการเสียภาษีเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำเงินดังกล่าวเงินที่เหลือนะครับ เข้าบัญชีไว้เหมือนเดิม แต่บัญชีนี้นะครับ จะไม่เปิดรับบริจาคนะครับ จะไม่เปิดรับบริจาคแค่เอาเงินไปฝากไว้เท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือจากการเสียภาษีนะครับ
พอจะตอบได้ไหมครับลุงว่ามันส่วนที่เหลือมันมันเหลือเท่าไหร่
ส่วนที่เหลือหลังจากที่ไปจ่ายวันนี้นะครับ หลังจากที่จ่ายวันนี้เหลืออยู่แสนกว่าบาทนะครับ
อืม
แสนกว่าบาท
เนาะ
ทีนี้เราจะเอาไว้รอว่าทุกอย่างมันจบยังไงเราจะทำต่อหรือไม่ยังไงนะครับ
เราจะบูรณะไหม
อืม
อ่า เพราะว่ามันจะเป็น อ่าวัตถุประสงค์ของ เอฟ ซี ที่เขาอยากร่วมสร้างปู่ปาริจิตเป็นสายยาบารมีของท่านเราก็จะใช้เงินตรงนี้ไว้เก็บไว้นะครับ ผมจะไม่มายุ่งกับเงินบัญชีส่วนตัวของผม นะครับเดี๋ยวตัวเลขผมไปฝากเสร็จแล้ว ผมจะมาแจ้งนะครับ แล้วก็จะมาโชว์บัญชีให้ดูนะครับ โชว์ตัวเลขนะให้โชว์หมายเลขบัญชีเด้อ
ครับ
กลัวเขาจะเอาไปโพสต์นะครับ
<laughs>
ส่วนเงินที่เหลือนะครับ
โชว์โชว์แต่ตัวเลข
ส่วนเงินที่เหลือนะครับของอ่าบัญชีที่ทำพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันนะครับ ผมมีแนวความคิดว่าส่วนที่เหลือนะครับ ผมจะทำเป็นต้นนะครับ เป็นต้นกฐินเก้าต้นนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้ว หลังจากออกพรรษาแล้ว ผมจะนำเงินอ่าต้นกฐินนะครับเก้าต้นนะครับ ไปถวายวัดเก้าวัด นะเหมือนกับปีที่แล้วที่เราทำ ซึ่งผมคิดว่า เอฟ ซี น่าจะคิดตรงกันกับผม นะเพราะว่าเป็นเงิน อ่าที่เหลือจาก สร้างพื้นศาลาเสร็จแล้ว นะพระอาจารย์สมบัติท่านไม่รับ นะครับ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะไปถวายที่อื่น แต่ด้วยมันก็เรื่องมันก็ยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้ แล้ววันนี้ผมก็ได้ไปเสียภาษีเรียบร้อย เพราะว่าผมห่วงที่สุดคือการเสียภาษี เพราะว่าบัญชีเปิดรับบริจาคมันเป็นชื่อของผม ถ้าไม่ชื่อผมผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่หรอก ถ้าเป็นชื่อคนอื่นก็คนอื่นจะต้องต้องหนักใจแทนผมนะ ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ เห็นด้วยหรือเปล่าลืมถาม
เห็นด้วย
เพราะว่าบัญชีสองบัญชีจะแยกชัดเจนนะครับ
อ่ะขอบคุณคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ